อ่ะสวัสดีครับ
ผมสิพาไป ยามเบ็ด
จะพยายามเบ็ดนะครับเนาะบักหมานนะครับเด้อบักหมานครับ
สารบ้านเฮา
ไอ้มะ
เนี่ยกี่เดือน
บักหมานบักหมานคนเดิมครับมันนี่ใส่เบ็ดยี่สิบกี่เดือนนะครับเนาะ ไปไปยามนะครับเนาะตอนใส่บ่ให้เบิ่งตอนใส่
โอ้เริ่มหมดแบตตัวนี้
เออเอาเบ็ดมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเคยอีสานนะครับเด้อ
สีข้าพยายามเบ็ดครับรอบเบ็ดครับ
เออรอบดึกรอบดึก รอบแรกรอบแรกผ่านไปแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งรอบดึกมานะครับ น้ำเต็มทงเต็มทาไหมครับเลยพากันมาใส่เบ็ดนะครับเนาะ นะครับเด้อมาเบิ่งครับเคยอีสานครับนี่
น้ำ
เคยเคยอีสานมาท่าบักหมานนะครับเนาะ มันก็จะมืดเนี่ยครับ นะครับ ครับเบิ่งเบิ่งน้ำนะครับ น้ำเต็มแรกแหกหมานนะครับเนาะ ครับมาเบิ่งครับ เบิ่งครับเบิ่งน้ำนะครับน้ำเต็มทงเต็มทาเลยครับ ระวังตกโศกความเลยครับ
ระวังตกสูง
สามนะครับเด้อสามคนครับ เอาแม่ละครับหลังแรกนะครับหลังแรกแหกหมานครับโอ้ย
คือแล้วคือแล้วคือแล้วบัดนี้
บักหมานครับบักหมาน
โอ้
ไอ้หมานคนเดิมนะครับเด้อนี่ครับ
เดี๋ยวเราโอ
เอาเอายกกัน้มาให้พี่น้องมันนะครับ บ่บ่ได้เตรียมนะครับนี่ครับของแท้ของแท้ นะครับเนาะ
โอ้ปลูกตัวงามอยู่เนี่ย
ชื่อปลาดุกดิครับ
ปลูกตัวงามอยู่
เอาปลาดุกนะครับเด้อ
อืม
ปลาดุกรอบดึกนะครับนี่
โอ
แต้มแรกครับแต้ม้แรกมากแล้วครับแต้มแรก ปลาดุกนะครับเนาะ
ก่อนอื่นเราต้องหัก ใส่มือเข้าไปในนอนบ่รับแล้ว
มี มีการหักยังเลยครับ
อืม บ่หักบ่ได้ ถ้าได้ปวดในนอนโอ้ย
ปลาดุกครับ พออย่างเสียบเลยนะครับปลาดุกปลาดุก อ้าวแต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรก ปลาดุกแต้มแรกปลาดุกปลาดุกครับแต้มแรกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแล้วครับอีกแล้ว นี่ครับนี่ เอา
กินเรื่องกันเลยเพิ่นน่ะ
บ่ได้เตรียมนะครับบ่ได้เตรียมบ่ได้เตรียมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอขอหัวขอเขา
โอ้ย มาอย่างวะ
ขอเขาเพิ่น
เออเอาเอาแต้มสองมาแล้วครับแต้มสอง โอ้ยหมานครับมื้อนี้หมานหมาน โอ้ย กินเลี้ยงกันเลยไหมครับ
กำลังของ
เอาครับพ่องามครับปลาดุกครับ อืมนี่ครับเด้อ นี่ครับบักบักหมานคือเก่าครับ
ตัวที่สองก็คือเก่าครับต้อง ต้อง มือมันปวดมันยังหรอก
นี่ครับ ต้องต้องเอาอาวุธมันออกมาทันมาครับ ไป หลังนี้บดถือครับหลังนี้ นะครับ
เดี๋ยวไอ้
เปลี่ยนเงียครับเปลี่ยนเงีย
ไปจิ้วหน่อย
เดี๋ยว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  บักหมานคือเก่าครับบักหมานโอ้ยแถมที่สามอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
คือคือคือ
ปลาคอครับปลาคอบาดเดียว
อืมอันนี้ อันนี้
น้ำคือน้ำไหมครับน้ำไหม
อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ป่าบ่มีอาวุธครับมันนี่
น้ำไหมน้ำไหม
อืม
นี่เด้อครับเด้อ
โอ้
แต้มที่สามครับรอบดึกได้ครับเนี่ย รอ
อยู่
เออไม่ครับหมานครับไหมครับ
เดี๋ยวมัดปากมันไว้ก่อนเดี๋ยว
เกินไปว่าครับหาหลังในสามเต็มครับหาหลังอ่ะ
อ่า
ไปไปครับยางครับยาง
ไปครับไปเรื่อย
เตรียมนี่ผ่านครับตัวนี้ผ่าน นี่ครับหลังนี้หลังนี้ ผ่านนะครับหลังนี้บ่ถือครับ นี่ครับมานำกันนะครับเนาะ
ๆยางมาเลยเห็นไหม
เอาหลังต่อไปนะครับ เอาหลังต่อไปนี่ครับ
มันมีเงินตัวนึง
หลังนี้บนแม่นเราบ่หลังนี่นี่ นี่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  หลังนี้หลังนี้ นี่แม่นแม่นแท้
โอ้
นั่นมันบ่บ่ตีงซื่อ
เอาแล้วเอาแล้ว
อื้อ อู้นะครับ ก็คอใส่งามเลยครับ
อืม
เอาเตรียมที่สี่แล้วครับเด้อเตรียมที่สี่ครับ
บอกมามาอีกแล้ว
บักหมานคือเก่าครับบักหมานคือเก่า
ต้องห่วงครับ
บักหมานคือเก่าครับ
ไม่มีผิดหวัง
เออเดี๋ยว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  เอาเอาเอาอีกแล้วครับอีกแล้วครับ อีกแล้วครับอีกแล้วอีกแล้วอย่างสวยอย่างสวย
อันนี้
อืมปลานิ่นครับปลานิ่น
โอ้
เอาขึ้นมาแล้วครับ เต็มเต็มที่เท่าไหร่ฮะ
เอ็ม พี ซี หรือเปล่าครับ
หาเอาเดี๋ยวนี้หาเต็มที่เอาเป็นปลานิ่นครับมันเป็นปลานิ่นนะครับเด้อ
ฮะโอ้ฮะ
เป็นปลาร่วมไหมครับบ่บ่ได้เน้นเงี้ยเงี้ยจะกี่เดือนไหมครับ อืมหากินแบบบานๆนะครับเด้อ ครับหาเบิ่งยากเลยครับนี่ มานำกัน สามคนนะครับเด้อเคยอีสานแล้วก็บักหมานนะครับเนาะ เบิ่งเบิ่งครับอยู่บ่เนาะเนาะเบิ่งเบิ่งขั้นเบ็ดนะครับ
ปลาไหล
อยู่บ่เนาะ
มันปลาไหลเล่น
อยู่อยู่บ่แม่น อยู่อยู่อยู่ข้ามเบิ่งข้ามเบิ่ง
ด้วย
อืม บ้านนี้ มาเบิ่งหลังนี่ครับมาลุ้นกันนะครับมันสิมันสิเห็นบ่ อืมขั้นเบ็ดอยู่บ่
ปลาไหล
ฮะ
ปลาไหล
ปลาไหลติ เอ้ยคือหอดปลาไหลนะครับ
โอ้
หอดปลาไหลครับปลาไหลปลาไหล ปลาเง่าครับปลาเง่า เด้อ ปลาไหลขนาดปลาไหลยังอยู่ไหมครับ มาจะบ่ค่อยอยู่ยังไงได้ครับนี่ ใส่เบ็ดใส่เบ็ดไอ้ดวงละสิบสี่บาทนะครับเบ็ด สิบสี่ถึงสิบเจ็ดก็
สิบสี่บาท
สิบสี่บาทนะครับดวงหนึ่งต่อ
มาจากญี่ปุ่น
ต่อดวงนะครับสั่งมาจากญี่ปุ่นนะครับ ปลายังอยู่หมดครับนะครับ
อะไรกันเรียบร้อย
หาปลาไหลยังอยู่นะครับ
โอ้
เบ็ดที่สั่งพิเศษแล้วนะครับ
โอ้ลงมายังคือเก่าดวงมัน
เบ็ดดวงสีบัวเบี้ยวว่ายังไม่ได้ครับเบ็ดนะ
นั่น เห็นไหม ยังคงเดิม ยังว่า
ถือว่าสำเร็จนะครับเนาะ หกแต้มเจ็ดแต้มแล้วครับบัดนี้ นะครับเด้อ รอบที่สองแล้วไหมครับ เอาเมื่ออีกหลังนี่ครับ หลังนี้คือสิแมนนะครับเนาะนี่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 มามามาปลดเอาปลดแล้วนี่ นะครับเด้อนี่ครับ มันมันมันปลดเอาปลด ปลดครับ อึ๊บ อืมครับปลานิ่มครับปลานิ่ม
นิ่ม
นะครับเด้อ เจ็ดแต้มแปด แต้มที่แปดแล้วครับ นะครับเด้อแต้มที่แปดนะครับเนาะ หากินแบบบ้านเฮ้าไหมครับใส่เบ็ดนะครับเนาะใส่เบ็ดเมียชีกเดียนนะ กินสุปลาครับ กินหอดปลาไหลครับ <laughs> นี่ครับ เด้อครับ
รอบไข่แน่จังหน่อยอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งรอบแรก นี่ใน
รอบแรกรอบแรกกันถือหลายกว่านี้นี่ครับ เบ็ดสามสิบหลังนะครับเนาะยามรอบแรกได้ ได้ได้หลายกว่ารอบนี่ครับรอบนี้ได้แปด แปดแต้มนะครับได้รอบนี้ ถือฮอดปลาไหลไหมครับ อ่ะสิกลับแล้วครับไป
เล็บบุหรี่บ่อยู่
เบ็ดดีครับเบ็ดเบ็ดใส่เบ็ดของญี่ปุ่นนะครับ เบ็ดยางดีนะครับเด้อนี่ครับ หากินแบบบ้านเฮานะครับเนาะใส่เบ็ดนะครับเนาะ หลังจากที่พยายามมาแล้วเบ็ดสามสิบหลังครับ ไปแปดแต้มนะครับเนาะ ถือว่าผ่านครับมือแรกกันถือดีครับนะครับมือแรกมือฝนออก ฝนตกให้ไหมที่แรกครับ ไปอยู่หน้าจะขวางไหมครับเด้อ หลังจากที่กลับมาหอดบ้านนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับเด้อไปเบิ่งยอดนะครับเนาะ ว่าจะเป็นยังไงให้พาไปเบิ่งครับ เข้าไปดูนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อนี่ครับมือนี้นะครับเนาะ เลี้ยงนี่ไหมครับเลี้ยงนี่ครับนี่นะครับจังเห็นนี่ครับเนาะ นี่ครับ นี่ใส่งามเลยครับนี่ อ่าบักหมานนะครับเด้อบักหมานคนเดิมครับ ครับเคยน้องมะนากไหมครับนี่ครับ ปลาไหลเข้าไปใส่ นี่ครับถือว่าปลาไหลไหมครับเบ็ดดีครับไหมครับบ่มีบ่มีหลุดนะครับเด้อเบ็ดนี่ นี่ครับ ถือว่าปลาไหลไหมครับ เอา ฝากกดติดตามนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้นะครับหากินแบบบ้านเฮานะครับเนาะใส่เบ็ดเงี้ยจิกเดียนครับมื้อนี้ครับ ยังเห็นอยู่นะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับเด้อเตรียม มันสิเปียสามโลนมาครับอยู่นี่ <laughs> มือนี้ไหมครับห้องมือนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อนี่ แบบบ้านเฮานะครับเนาะ นี่ครับนี่ นะครับเด้อเบิ่งจำหน้าไปครับ ให้ไปไกลเลยครับไปไกล หมันครับแม่ครับคนนี้ว่าหมันนะครับเอา ใจเลยครับเด้อสวัสดีครับ เอาหน้าแค่ไหนแล้วครับเด้อทาง YouTube ไหมครับ อืมสวัสดีครับ ครับมื้อหน้าพบกันใหม่นะครับเนาะ ค่อยเบิ่งนะครับเด้อค่อยกดติดตามนะครับเด้อ
หลังคนคักเลย
หลังนี้ <laughs> โอ้ยว่าสิจบชีพแล้วไหมครับ ยังมาผ่อยอยู่ครับไหมครับ เออครับพูดอ่ะ เบิ้งครับเบิ้งเอาครับบัดนี้ โอ้โอ้โอ้หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย เออมาจะจบชีพครับปลาคอแม่นบ่
แม่น
เออลากขึ้นมาเลยครับลากขึ้นมาเลยได้ลากครับได้ลากรุ่นนี้ได้ลากครับไหม โอ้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  เอาเอาจังเห็นเลยแล้วครับเนาะ เออใส่ปลาบ้างไหมครับ เอาเบิ่งใส่ปลาเอาเบิ่งใส่ปลาครับ
โอ้
ปลาขอปลาขอเออ อย่างงามเอาสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับบัดนี้ สำหรับขึ้นนี่นะครับเนาะสุดท้ายท้ายสุดนะครับเด้อ เอา นี่นะครับตั้งเห็นนี่นะครับเนาะ เออนี่ครับ <laughs> เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะทำเห็นนะครับทำเห็นแล้วครับเนาะ
ไปสวัสดีคร
มื้อหน้าพอกันไหัมครับมื้อหน้าพอกันไหมนะครับเด้อ
บ